ต้นกระดุมไม้ใบเงิน เห็นแล้วทำให้นึกถึงบรรยากาศในต่างประเทศช่วงฤดูหนาว เพราะตัวใบมีสีเขียวเหลือบเงิน ทำให้ดูแปลกตา ดูสวยงาม และดูหรูดูแพงขึ้นมาทันตา ต้นไม้ชนิดนี้นำเข้าจากต่างประเทศ มีชื่อภาษาอังกฤษหลายชื่อเลยไม่ว่าจะเป็น button mangrove buttonwood Sea Mulberry silver leaf buttonwood ซึ่งสามารถแปลตรงๆว่าเป็นใบเงินกระดุมไม้ เราก็มาเรียกกลับกันว่ากระดุมไม้ใบเงิน ให้เสียงคล้องจองเรียกกันง่ายๆนะครับ จริงๆเจ้ากระดุมไม้ใบเงิน เป็นต้นไม้ในพื้นที่ของป่าโกงกาง ตั้งแต่เขตรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาถึงประเทศเม็กซิโกและบราซิลในทวีปอเมริกาใต้ ทำให้ทนแล้งและทนเค็มได้ดี ทำให้
อยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
เป็นต้นไม้ที่เรียกว่าดูแลง่ายมากๆ สามารถปลูกได้ง่ายในอากาศอย่างประเทศไทย อีกทั้งเมื่อแปลจากชื่อภาษาอังกฤษเป็นชื่อไทย ก็ยังเป็นชื่อต้นไม้ที่มีความเป็นมงคล โดยมีความเชื่อว่าจะมั่งมีด้วยเงินทองมีทรัพย์สมบัติมากมายไม่ขาดสาย เป็นต้นไม้ที่มีความสูงขนาด 2 เมตรถึง 4 เมตร กิ่งก้านอ่อน มีขนนุ่มสีเทาเงินปกคลุมหนาแน่น แต่เมื่อกิ่งแก่ ขนก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ เปลือกลำต้นสีน้ำตาลเข้มแตกเป็นร่อง แตกกิ่งก้านมากมาย เวลาออกดอก ดอกออกเป็นช่อแยกแขนงบริเวณซอกใบและปลายกิ่ง สำหรับการขยายพันธุ์ทำได้โดยการตอนกิ่ง กระดุมไม้ใบเงิน เป็นไม้ที่ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดจัด สามารถปลูกกลางแจ้งได้ดี เป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำปานกลาง สามารถรดน้ำให้ชุ่มและเว้นระยะรดน้ำ 3-5 วันได้
แต่ว่าถ้า ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ